คุณอยากรู้ไหมว่า train ความคิดของคุณให้ทรงพลัง ที่ว่าคุณคิดอะไรแม่งก็เป็นจริงหมดอ่ะ ผมรู้เลยว่าผมคิดอะไรมันเป็นจริงมันผมไม่ต้องมานั่งสงสัยเลย ผมส่ง สิ่งที่อยากต้องการ ผมจะ train ความคิดคุณ คุณรู้ไหมว่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความ อะไรอะความฉลาดอะไรแล้วนะ มันเกี่ยวกับว่าคุณโฟกัสเก่งแค่ไหน มันเกี่ยวกับว่าคุณเนี่ยเป็นผู้มีวินัยในการคิดแค่ไหนจำไว้เลยวินัยในการคิด ถ้าใครไม่มีวินัยในการคิดชีวิตพัง ไม่มีวินัยในการคิดชีวิตพัง ถ้ามีวินัยในการคิดคุณเป็นผู้นำคน คุณเป็นคนประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่เปลี่ยนโลก ผมชัวร์มากเรื่องนี้ผมใช้มาทั้งชีวิตอ่ะใครโฟกัสไม่เป็นคือชีวิตเหลวแหลก เพราะว่าความคิดมันคือทรงพลัง ถ้าคุณโฟกัสไม่เป็นชีวิตคุณเดี๋ยวมันจะไปทางทุกทางไปหมดเลย มันจะมั่วซั่วไปหมดเลย ชีวิตเรียกว่าไม่มีหนทาง แต่ถ้าคุณมันโฟกัสเป็นปั้งทุกอย่างจะเข้ามาช่วยคุณ วันนี้ไปจะเล่าให้ฟัง ไปเจอท่านววชิรเมธี คุณคิดดู ผมก็ไม่รู้แหละ 3-4 วันที่ผ่านมา คิดถึงท่านวเรารู้จักกันมานานแล้วเป็นเพื่อนกันมานานแล้วหลายปีแล้วท่านก็เชิญผมไปพูดให้เด็กๆฟังที่ไร่ของท่านที่เชียงรายแทบทุกปีนะครับ มาหลายปีติดต่อกันน่ารักมาก แล้วก็ เจอคนคนนี้นะ เจอท่านนะท่านววชิรเมธีผมรู้เลยว่าโอ้คนนี้เป็นคนไทยที่ไม่ธรรมดาจริงๆ มีความโฟกัสมีพลังงาน คือมีพลังงานแห่งจิตมีพลังงานแห่งความคิด ที่สุดยอด แล้วจริงๆผมก็ได้เจอวันนี้ก็คือคิดถึงท่านมาประมาณ ไม่รู้แหละล่าๆก็คิดถึงเรื่อยเปื่อย 2-3 วันเอ๊ะท่านวอทำอะไรอยู่วะคิดแค่เนี้ยอยากเจอคิดแค่เนี้ยอยากเจอคุณรู้ไหมเราก็ปล่อยความคิดออกไป ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายใช่ไหม วันนี้ไลฟ์อยู่ที่ ผมกลับไปไลฟ์ที่บูธตัวเองคือ กลับไปไลฟ์ที่บูธที่งานหนังสือใช่ไหมที่เมืองทอง กลับไปไลฟ์แค่ คือตอนแรกจะไปชั่วโมงหนึ่งอะแต่แม่งรถโคตรติดเลย <laughs> เลยแบบว่าไปถึงก็มีเวลาแค่ กะว่าไปไลฟ์10 นาทีแล้วก็กลับละขี้เกียจใช่ไหม เรามันแบบทำอะไร ชิลๆไม่จำเป็นเราไม่มีนายเราไม่มีเจ้านายอยากทำอะไรก็ทำ10 นาทีนั้นคุณรู้ป่ะไปถึงเริ่มไลฟ์ไปได้3 นาทีคุณรู้ไหมใครเดินเข้าไลฟ์ผม ท่านววชิระเมธี <laughs> คุณคิดดูเพิ่งคิดถึงเขาไม่นานนะเพิ่งคิดถึงเขามา 3-4 วันที่ผ่านมานั่งคิด คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ ผม train เนื่องจากผม train จิตตัวเอง เนื่องจากผม train จิตตัวเองให้คิดอะไรอ่ะ มันเริ่มที่มันโฟกัสผมจะคิดไม่กี่เรื่องต่อวัน คิดแล้วคุณรู้ไหม มนุษย์เราอ่ะคุณอ่ะคิด 60,000 ทุกคนมีความคิด 60,000 ความคิดต่อวัน 60,000 แล้วส่วนใหญ่ 90% เป็นเรื่องเก่า 99% เป็นเรื่องเก่าแล้วคุณคิดดูทำไมชีวิตของเขาไม่ก้าวหน้า เพราะมันคิดเรื่องเก่า ถ้ามันคิดเรื่องใหม่มันก็ต้องก้าวหน้าสิ เพราะทุกอย่างนะครับทุกคนดูนี่ นี่คือการสร้างชีวิตมนุษย์ทุกอย่างนี่คือผลลัพธ์ในชีวิตคุณนะ result นี่คือสิ่งที่คุณต้องการผลลัพธ์ใช่ไหม แต่ทุกอย่างเริ่มจากความคิดหมดเลย ทุกอย่างเริ่มจากความคิดชีวิต 100% มาจากความคิดแล้วถ้าชีวิตของเราเราคิดเรื่องเดิมๆทุกอย่างมาเราคิดเรื่องเดิมๆทุกอย่าง 99% ทุกวันเริ่มคิดเรื่องเดิมคิดเรื่องเดิมคิดเรื่องเดิมแล้วแถมบางคนคิดลบอีก คือแม่งพอไม่เดิมเว้ยพอคิดเรื่องไม่เดิมปั๊บเนี่ยสัก 1% มันโผล่มาเป็นเรื่องใหม่เว้ย แต่มันมีอีก ส่วนหนึ่งเป็นคิดลบอะก็ถอยหลังกลับมาใหม่ นึกออกป่ะไอ้เรื่องใหม่นี่ไม่ใช่บวกหมด <laughs> เข้าใจไอ้ที่เป็นเรื่องใหม่มันไม่ใช่บวกหมดเสือกไปฟังข่าวเข้าใจว่าเสือกไปฟังข่าวอะไรก็ไม่รู้ที่ว่ากูดูข่าวแล้วไงเรื่องใหม่แล้วไงอาจารย์หนูดูเรื่องใหม่แล้วนะ ข่าว ก็แม่งข่าวมันเป็นเรื่องลบอ่ะชีวิตมันก็เลยถอยหลังไง เข้าใจป่ะ ไอ้ที่มาใหม่อ่ะมันควรจะเป็นเรื่องบวก มันควรจะเป็นเป้าหมายใหม่มันควรจะเป็น อันไอเดียใหม่ๆวันนี้ผมอ่านหนังสือมาเยอะมากนี่ผมจะเอาโชว์หนังสือเล่มหนึ่งนะมีอีกอันหนึ่งที่คุณต้องเห็น อันนี้แม่งโคตรมหัศจรรย์ เดี๋ยวจะมาสอน The Super Conscious Mind จิตเหนือสำนึก จิตคุณเคยได้ยินจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกใช่ไหมล่ะ อันนี้จิตเหนือสำนึกไม่เคยมีใครสอนนะประเทศนี้ Super Conscious Mind คืออะไร
อยากรู้ค่ะ
นี่หนังสือเล่มนี้นะโคตรเจ๋งหนังสือเล่มนี้ผมอ่านตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยนะไว้ซื้อมาเล่มไม่เล่มซื้อมาตั้งแต่18อายุ18อ่ะ นั่งอ่านเนี่ยคุณดูดิ แล้วนี่นะ เรียกว่า Power Mind System ระบบแห่งการสร้างพลังความคิดสร้างพลังจิต และนี่เขียนโดยนักวิทยาศาสตร์นะ ดร. Michael Monroe Kiefer เป็น Master of Science MS Master of Science หนังสือเล่มนี้นะมันเป็นหนังสือเดี๋ยวผมจะสอนผมจะโชว์ให้ดู ผมไฮไลท์ไว้เพียบเลย The Power of an Iron Will พลังแห่ง จิตเหล็ก พลังแห่งจิตที่เป็นเหล็ก หมายความว่าอะไร คุณ power เนี่ยมันอยู่ที่จิตของเรา power อยู่ที่พลังความคิดของคุณถ้าคุณโฟกัสได้ คุณจะมี power แม่งยิ่งกว่า เป็นอัจฉริยะจริงๆเราทุกคนนะมันคืออัจฉริยะผมบอกได้เลยผม confirm กับทุกคนนะ เรื่องนี้ไม่ใช่ผมพูดคนเดียวพูดกันมาทั้งถ้าคุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาคุณต้องได้ยินที่นี่แล้วนะ มันถูกปกปิดกับคุณทั้งชีวิตนะ คุณทุกคนคืออัจฉริยะ เขียนไปเลย เขียนคำนี้นะครับทุกคนเขียนคำนี้มาฉันคืออัจฉริยะตั้งแต่เกิด มันไม่เกี่ยวกับระบบการศึกษาระบบจริงๆระบบการศึกษาจริงๆแล้วนะเป็นระบบการทำอะไรรู้ป่ะระบบถอดอัจฉริยะ <laughs> พูดอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยว คุณต้องได้ยินที่นี่ครั้งแรกโอเค ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ฉลาดคุณคิดว่าคุณสอบไม่ดีคุณคิดว่าเรียนไม่ดีได้เรียนสถาบันการศึกษาไม่ดี ผมบอกได้เลยนะคุณมาฟังที่นี่แล้วคุณให้เชื่อผมไปได้เลย ผมรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นความจริง คุณคืออัจฉริยะ ตั้งแต่เกิด คุณคือพระเจ้ามาเกิด พลังมหาศาลพลังไม่จำกัดเลยเหมือนคุณพูดง่ายๆคือตื่นมากู มีความรู้เท่ากับอินเทอร์เน็ตทั้งอินเทอร์เน็ตอ่ะคือไม่จำกัดอ่ะนึกออกปะ นึกออกปะ แต่ระบบการศึกษาพยายามให้คอมพิวเตอร์คุณเครื่องเดียวแล้วก็บอกว่ามึงไม่ต้องมี mem อะไรทั้งสิ้นมึงเอา mem เล็กๆของมึงไปเอาไป32 เมกพอ เข้าใจเปล่าแล้วมึงก็ท่องจำเอาให้32 เมกนะพอแล้วนะอีกปีนึงกูให้มึงอีก32 เมก มึงไม่ต้องเอาเป็นกิกไม่ต้องเป็นกิกไม่ต้องนิดเดียวพอแต่ทั้งที่ไม่ความรู้ไม่มีทั้งอินเทอร์เน็ตแต่คุณเกิดมาพร้อมกับ power ที่จะจูนกับอินเทอร์เน็ตแล้วหาข้อมูลอะไรก็ได้ใน Google แล้วดูรู้หมดเลย นี่คือเปรียบเทียบให้ฟังนะ นี่คือ power ของคุณคุณเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เกิด แต่ระบบการศึกษาคือระบบถอดอัจฉริยะออกจากเรา คำพวกนี้นะ confirm โดยพวกคนแบบที่เป็นอย่างเช่นระดับไอน์สไตน์ระดับคนที่ได้รางวัลโนเบลอ่ะ ผมอ่านหนังสือพวกนี้เดี๋ยวจะให้ดูเกี่ยวกับรางวัลโนเบลกูไม่กล้าหันหลังเว้ย <laughs> หันหลังแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกคน งั้นต้องเอาโนเบลมาให้ดู เดี๋ยวนี่ทำไมต้องใส่ตรงนี้รู้เปล่า เพราะว่ามันผอมเกินไปแล้วนี่อ๋อนี่ มาหนังสือเล่มนี้ หนังสือชื่อว่า Nobel Wisdom 1,000 สิ่งที่ฉลาดที่สุดที่คนเคยพูดมา ที่มนุษย์เคยพูดมาหนังสือนี้โคตรดีเลยเกี่ยวกับสองคนที่ได้รับรางวัลโนเบลอ่ะ ได้รับรางวัลโนเบลเขา เอาสิ่งที่คนที่ ปัญญาของคนที่รับรางวัลโนเบลแล้วเอามารวมกันอยู่ในเล่มเดียวกันผมก็อ่านพวกนี้ สติปัญญาของคนเหล่านี้เนี่ย นี่เป็นสิ่งที่เราควรเสพไม่ใช่ข่าว ข่าวมันไม่ ไร้สาระส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไร้สาระเพราะฉะนั้นเนี่ยอัปเดตนิดเดียวพอให้มันรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในโลกพอจบ จริงๆไม่ต้องอัปเดตคนรับแม่งเล่าให้ฟังอยู่เรื่อย <laughs> แม่ผมชอบเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยเลยนี่ เอาข้อหนึ่งไป นี่นะตรงนี้ จากหนังสือชื่อนี้ The Power Mind System เนี่ยผมไฮไลท์ไปเลยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยนะไฮไลท์หนังสือเล่มนี้ไว้ ซื้อมาตอนอายุ18ตอนผมอยู่อเมริกาไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน แล้วก็อ่านหนังสือภาษาอังกฤษใหญ่เลยตอนนั้นนะ Your thinking เอาแปลเลยดีกว่า คุณต้องมีวินัยด้านความคิด ถ้าอยากจะเป็นอัจฉริยะ คุณต้องมีวินัยด้านความคิด ทำไมรู้ป่ะ ทำไมต้องมีวินัยด้านความคิด เพราะทุกอย่างที่คุณตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงอ่ะ มันคือกระจกสะท้อน เข้าใจคำว่ากระจกสะท้อนไหมตอนนี้คุณเป็นชีวิตมันคือผลพวงความคิดของคุณทั้งหมด ไม่มีใครที่รับผิดชอบอีกแล้วมีคุณคนเดียว ไม่ต้องไปโทษใครทั้งสิ้นไม่ต้องไปบอกว่าคนข้างล่างของฉันมันลบถึงแม้คนข้างๆลบ เราบริหารได้ เราไม่ต้องไปรับมาก็ยังได้ แต่เราไปรับมาเองแต่ไม่เป็นไร เคยรับมาก็เอาคืนไปได้ เคยรับมาก็อันอะไรเขาเรียกอะไร unreceive เข้าใจปะเคยรับมาเคยได้ยินคำว่า unsend ป่ะ unsend เวลาคุณ unsend ใน LINE อ่ะ นี่ unreceive มึงรับกูรับมารอบนึงแล้วกู unreceive แล้วนะไม่เอาแล้วนะ ไม่ <laughs> เอาแล้ว คำพูดแต่ว่าเราเป็นคนเลือกที่จะ unreceive เฮ้ยคำนี้ก็เพิ่งบัญญัติครั้งแรกนะเนี่ย unreceive Bundit Ungrangsee เป็นคนบัญญัติคำนี้ขึ้นมานะครับในพจนานุกรมของฝรั่ง <laughs> unreceive เข้าใจคำนี้ป่ะ รับอะไรมาเอาคืนไป คืนไม่เอากูก็ถ้าเขาไม่รับก็ไม่เอาก็วางทิ้งไปแถวเนี้ยข้างมันโอเคเปล่าความคิดลบๆของคุณแต่คุณเกิดขึ้นมานะคุณรู้ไหมว่าในตั้งแต่คุณเกิดขึ้นมา ตรงเนี้ย ตั้งแต่คุณเกิดขึ้นมาจำความยังไม่ได้เลย คนมันก็จะพยายามใส่ตรงนี้เข้ามาละ ถ้าคุณเอาตรงนี้ออกไปนี่คุณรู้ไหมว่า นี่คือความคิดของคุณใช่ไหมนี่คือความคิดนี่คือความรู้สึกพอความคิดเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกละ อะไรก็ตาม ที่คุณใส่เข้าไปในหัวคุณถ้าคุณรู้สึกไม่ดีแปลว่าคุณต้องกลับไปเปลี่ยนความคิด เพราะกระบวนการเป็นอย่างนี้หมดเลยคุณคิดปั๊บ คุณจะรู้สึกทันที ถ้ารู้สึกลบแปลว่าความคิดผิด ต้องกลับไปเปลี่ยน ถ้ารู้สึกดีรู้สึกมีพลังรู้สึกเจ๋งรู้สึกไม่ได้แบบมีความสุขอย่างเดียวนะไม่ต้องรู้สึกมีความสุขนะมันความรู้สึกที่ดีๆมีหลายแบบความรู้สึกตื่นเต้นความรู้สึกสนุกความรู้สึกมีพลังความรู้สึก happy ความรู้สึก joy ปิติยินดีความรู้สึกแบบ อะไรอะกตัญญูเห็นคุณค่าความรู้สึกแบบรักอะไรแบบนี้เป็นความรู้สึกดีหมดเลยถ้าเป็นความรู้สึกดีใช่ ถ้าความรู้สึกไม่ดีกลับไปเปลี่ยนตรงนี้ ผมยังต้องเช็คตัวเองตลอดเวลาแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะสมัยก่อน10 ปีที่แล้วนี่10 ปีที่แล้วนี่ไม่โอเคตอนนี้แบบว่าพอฝึกไปเรื่อยๆก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมว่าคุณก็จะเห็นผมว่า ดู happy ตลอดใช่ไหมมันเป็นตัวตนของผมอย่างนั้นจริงๆส่วนใหญ่เป็นคนที่ happy แล้วก็มีพลังอยู่เรื่อยมีพลังตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยอยากจะสอนพวกคุณทุกคนนะครับ ตรงเนี้ยเช็คดีๆความกระบวนการคือความคิดแล้วก็ feel ก็คือความรู้สึก เสร็จแล้วก็การเป็น action คือมันต้องเป็น vibration ก่อน vibration คือแบบ แรงสั่นสะเทือนละพลังงานแม่งพอรู้สึกปั๊บเนี่ยพลังงานมันส่งไปในโลกแล้วเข้าใจป่ะมันมีความรุนแรงละ คือคิดอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่ค่อยรุนแรงเท่า มีเชื้อเพลิงอีกคือความคิดนี่มันเป็นตัวเริ่มปั้ง แต่พอมีความบวกพลังบวกอารมณ์เข้ามาด้วยแล้วนะฟึบคราวนี้แหละมันเหมือนมีเชื้อเพลิงไอเนี่ยจำไว้เลยมันคือเชื้อเพลิง อารมณ์คุณมันคือเชื้อเพลิงส่งทุกอย่างถ้าคิดไม่ดีแล้วอารมณ์ไม่ดีปุ๊บแม่งยิ่งไปแรงแต่ถ้าเกิดคิดดี เช่นคิดดีคิดมีพลังแล้วคุณแบบโฟกัสเว้ยถ้าคุณตื่นเต้นกับ ตื่นเต้นกับ เป้าหมายอะไรบางอย่าง คือคุณชัวร์แล้วตื่นเต้นกับเป้าหมายนั้นเนี่ยมันก็มีเชื้อเพลิงเหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย คือไงอะ เป้าหมายไม่ชัดเจนนี่ก็ข้อหนึ่งเลย เป้าหมายไม่ชัดเจน นี่เป็นเหตุผลเนี่ย ที่ให้คุณ ต้องเขียนเป้าหมายใหม่ทุกวัน เขียนเป้าหมายทุกวัน ผมเคยสอนไปในคอร์สหนึ่งจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นคอร์ส สั่งจิตเนรมิตทุกสิ่ง ให้คุณมีเป้าหมายแค่7อย่าง7อย่างพอ7อย่าง แล้วเขียนไว้ในการ์ด แล้วทบทวนมันเช้ากลางวันเย็นพอแล้วนี่คือเทคนิค เช้ากลางวันเย็น มีแค่7อย่างพออย่าเยอะเยอะคุณจะลืมเอาแค่7อย่างที่มันใกล้ตัว โอเคป่ะ7อย่าง1เดือนคุณทำ คุณต้องมีวินัยในการคิดแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง คนส่วนใหญ่ไม่มีวินัยไม่เคยถูกสอน เละไปหมดแล้วคุณนะ ตื่นขึ้นมานะ ทุกเช้านะห้ามเสพมือถือนะเอาวางไปก่อนเลย กระดาษผมสั่งไว้เลยเอากระดาษผมยังทำเป็นกระดาษอยู่เลยเพราะอะไรมือถือนี่โคตรอันตรายเพราะมันจะผมบอกได้เลยยุคนี้เป็นยุคที่คนเปลี่ยนโฟกัสเยอะ เสียโฟกัสเยอะที่สุดอะ ถ้าคุณเป็นคนเดียวนะที่มีเป็นคนเดียวในจำนวนน้อยคนที่มีวินัยทางความคิด มีวินัยนะ คุณนี่แม่งโคตรจะรุ่งเลย ผมกล้า confirm กล้า อะไรให้ความมั่นใจกับคุณเรื่องนี้เลย คุณมันคืออัจฉริยะตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเพียงแต่คุณเรายังชัน พูดง่ายคือเราเอาพลังมาใช้ไม่เป็น คือผมอยากจะอธิบายให้คุณเนี่ยว่า โลกนี้มันมีพลังมหาศาลคุณดูพลังงานที่แบบ อะไรอะสร้างต้นไม้สร้างทะเลสร้างต้นไม้นี่มันก็คุณรู้ไหมเพราะต้นไม้มัน คุณต้นไม้นี่ มันขึ้นมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยมันต้องมีพลังงานอะไรสร้างที่เพราะฉะนั้นมันเวลาต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยคุณนึกออกป่าวว่ามันต้านแรงโน้มถ่วงนะเว้ย คุณเคยคิดเรื่องนี้ไหมวะ มันต้านแรงโน้มถ่วงนะ เพราะฉะนั้นพลังงานในโลกนี้มันมีเยอะมากเลยที่คนบางคนเขาคิดไม่ออกเขาใช้พลังเขาจะพลังงานที่มองไม่เห็นอะพลังงานยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็นพอเขาคิดไม่ออกว่าเขาจะใช้คำอะไร เขาก็เลยใช้คำว่าพระเจ้าใช้คำว่ามหาปัญญาใช้คำว่า อะไรอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้แต่จริงๆมันคือพลังงานอันเดียวกัน ก็คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่เราตาเรามองไม่เห็น แต่คนแล้วคุณเอามาใช้ได้ด้วยคนส่วนใหญ่เอามาใช้ไม่เป็น พอเอามาใช้ไม่เป็นก็เลยแบบคิดว่าตัวเองแม่งแบบ อนาคตของฉันอยู่ในมือใครก็ไม่รู้ถูกลิขิตคนโน้นยังอยู่ในมือเพราะว่าคนโน้นเพราะว่าคนนี้เพราะว่าคนนั้นเพราะว่าคนนี้กันไม่ให้ฉันขึ้นผมก็เคยเป็นแบบนั้น <laughs> ผมก็เคยเป็นแบบนั้นแบบว่า อะไรอะ โดน อะไรสกัดดาวรุ่ง โดนสกัดดาวรุ่งตอนอยู่อเมริกา โอ้อุปสรรคเยอะอุปสรรคเยอะ พอเป็นคนไทยนี่รู้เลยแต่ไม่เป็นไร พอผมบอกมานั่งโฟกัสตั้งสติตัวเอง แล้วบอกว่า จริงๆแล้วที่ยิ่งใหญ่กว่า มันไม่ใช่พวกเขาที่สกัดดาวรุ่งฉันคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าฉันแล้วก็สกัดดาวรุ่งฉันไม่ใช่ แต่มันคือการที่ฉันจูน กับจักรวาล แล้วจักรวาลส่ง การที่ฉันเข้ารู้ว่าเป้าหมายฉันคืออะไร แล้วฉันจูน กับจักรวาล แล้วจักรวาลส่งเปลี่ยนสถานการณ์ให้หมดเลย จนผมได้สิ่งที่ผมต้องการดีกว่าเดิมด้วยเจ๋งกว่าเดิมด้วยผมบอกได้เลย อะไรที่คุณอยากได้ บางทีมันไม่ได้อย่างที่คุณแบบที่คุณวางแผนไว้ เพราะว่าสิ่งที่นั้นเจ๋งกว่ามีอีก แต่คุณมองไม่รู้อะ เข้าใจป่ะตอนนี้อุปสรรคของคุณอาจจะมีอะไรไม่รู้แหละตำแหน่งที่อยากได้ไม่อยากไม่ได้ธุรกิจเจ๊งหรือว่าธุรกิจไม่มีลูกค้าโน่นนี่โน่นนี่แต่มันเป็นอัด มันถ้าคุณจูนตัวเองแล้วคุณชัดเจนว่าเป้าหมายคืออะไร เดี๋ยวคุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆ ตาคุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆนี่เดี๋ยวอันนี้มาสอนเห็นดีกว่า สอนดีกว่านี่พันกว่าคนละนี่เอานี่มาสอนเลย
1.1แล้วค่ะ 1.1K
กราฟเนี่ยเจ๋งมากเลยผมจะสอน ในหนังสือเลยเนาะ เห็นป่ะนี่ก็เห็นป่ะ อันนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังดีกว่าเห็นแล้วงง นี่ตรงนี้ คือคุณคือตัวเรา สมองนะสมองนี่หนังสือเล่มนี้เขียนโดยนักวิทยาศาสตร์นะเว้ย นักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรกฎแรงดึงดูดอะไรเขาไปหาข้อมูลจนมันแบบอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์หมดเลย สมองของคุณ จำไว้เลยสมองของคุณเป็นที่ส่งคลื่น โอเคอันนี้เราไม่ต้องคุณไม่ต้องกลัวแล้วนะมันไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของ ผมอยากจะพูดอย่างนี้บ่อยๆเพราะอะไรเพราะคนบางคนเชื่อว่าตัวเองไม่ฉลาดไงเพราะเรียนไม่เก่ง ไม่ต้องคิดอย่างนั้นเลยมันคนละเกมละอันนี้มันคุณเป็นจีเนียสตั้งแต่เกิดแล้วเป็นอัจฉริยะผมแค่มีหน้าที่ที่ผมสอนเนี่ยแพงมากเลยนะเว้ย ผมแค่มีหน้าที่เอาให้คุณปลดล็อกนิดเดียวคุณก็กลายเป็นอัจฉริยะได้แล้ว นะสมองของคุณมันคือที่ที่ส่งคลื่นสัญญาณออกไปแค่นี้เอง สมองเนี่ยมันเป็นข้อนี้นะเขียนโดยนโปเลียนฮิล100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนโปเลียนฮิลคนเนี้ย ทุกอย่างนี่อยู่ในหนังสือนี้หมดเลยถ้าคุณยังไม่มีไปซื้อซะเล่มนี้ยังไงก็ต้องอ่านถ้าอยากสำเร็จนโปเลียนฮิลคือคนนี้ เป็นด็อกเตอร์นโปเลียนฮิล เขาบอกว่าเขาเขียน confirm ไว้เลยเป็น100 ปีแล้วบอกว่าสมองของเรามันคือ ที่ส่งสัญญาณ สัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์อ่ะเหมือนกับสัญญาณพวก cell phone เงี้ย เข้าใจป่ะ สัญญาณพวกเซลสัญญาณพวกมือถือ คือสัญญาณมือถือนี่มันมหัศจรรย์ป่ะล่ะ100 ปีที่แล้วคุณบอกว่า ผมจะส่งสัญญาณมือถือออกไปเพื่อที่จะรับสายจากคนอื่นไปคลื่นจูนคลื่นตรงกับสัญญาณใครได้แล้วก็รับโทรศัพท์แล้วก็เห็นหน้าเขาทางมือถือเลยคุณต้องบอกว่าผมบ้าแน่เลยเห็นหน้าเขาทางมือถือเป็นไปได้ไงคนอยู่ทั่วใต้โลกอีกโลกหนึ่งคือคลื่นมันคลื่นความคิดมันเป็นคลื่นที่มันเป็นสัญญาณ แบบ ที่ powerful ที่ทรงพลังมากผมถึงบอกในวันนี้เจอท่านวอยังพูดเองเลยบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขายังพูดเองในไลฟ์คุณกลับไปดูวันนี้ไลฟ์แบบดูเหมือนบังเอิญมากเพราะผมไลฟ์อยู่ดูดีเอ๊ะใครเนี่ยพระองค์นี้คุ้นหน้าจัง <laughs> ใครเนี่ยพระองค์นี้คุ้นหน้าจังใช่ไหมแล้วก็ลูกน้องเขาลูกศิษย์ท่านก็มาบอกอาจารย์เลยเรียกผมอาจารย์อาจารย์ ท่านวอ <laughs> ก็เลยพระอาจารย์วออะไรก็เลยแบบว่าท่านก็มาเยี่ยมบูธตั้งนานนะแล้วก็ดูโน่นดูนี่ในดู product ของผมในบูธเต็มมาแล้วก็ลูกน้องผมบอกว่าอ๋อจริงๆท่านมาก่อนรอบนึงแล้ว มาเช็คดูก่อนรอบนึงแล้วว่ามีอะไรบ้างมีอะไรใหม่ๆบ้าง <laughs> อะไรอย่างนี้
แปลว่าท่านก็ต้องคิดมาก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าจะเป็นอาจารย์
ใช่ ใช่ท่านก็คิดมาก่อนหน้านี้แล้วคุณพลังงานสอง พลังงานความคิดขึ้นตรงกันไง ก็เลย match คุณเป็นอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วที่คุณเป็นอย่างนั้นเลยไหมล่ะในชีวิตของคุณมีเปล่าที่แบบคิดถึงเพื่อนบ้างอยู่ดีมันก็โทรมา
อืม
จะมีเยอะแยะ
บ่อยบ่อย
พลังงานความคิดแม่งครบมันทรงพลังที่สุดในโลก
กำลังเมาส์อยู่เลย
พลังงานความคิดมันเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเนี่ยรู้วิธีการที่จะเทรนความคิดตัวเองให้เป็นโฟกัส ให้มันโฟกัสให้ได้ คนส่วนใหญ่โฟกัสไม่ได้จริงๆผมบอกได้เลยสิ่งที่ผมทำชนะฝรั่ง360คนนะไม่ใช่ฝรั่งทั้งหมดเป็นคนจากทั่วโลก6ทวีป ให้ผมชนะคนทั่วโลก360คนนะที่ผมแบบเป็น conductor แล้วเป็น conductor อันดับหนึ่งได้นี่กว่าจะไต่เต้าขึ้นไปแล้วมันเป็นอาชีพที่คน แย่งกันมากที่สุดมันเป็นอาชีพที่ใช้สมองนะเว้ยมันไม่ใช่อาชีพที่แบบว่าอะไรอะ มาทำท่าทำทางไร้สาระอยู่หน้าวงอันนั้นมันคือการคุมวงทั้งนั้น การคุมวง กว่าจะได้แบบนั้นมา ทำไมผมถึงชนะคน360คนได้ โฟกัส คำเดียวโฟกัส